สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เมื่อวานก็ได้ทำการตัดหญ้านะครับ เคลียร์แปลงให้สะอาดนะครับ หญ้ารกมากเลยครับเพื่อนๆโอ้ เจอหน้าฝนเข้าไปนะครับ กอง หลังจากตัดแล้วก็จะกวาดกองไว้นะครับ เพื่อนำไปทำปุ๋ยพืชสดนะครับ เริ่มโล่งหน่อย <laughs> ก็จะขยายแปลงทำ สวนผลไม้นะครับเพื่อนๆครับ ฝั่งนี้ผมจะปลูกไม้ผลนะครับ ฝั่งที่อยู่ริมขอบสระฝั่งนู้นก็จะ ปลูกไม้ป่านะครับ มีข้อแนะนำเพื่อนๆนะครับ คือเมื่อก่อนช่วง 3-4 ปี 3 ปีก่อนนะครับ ลงมาปลูกต้นไม้ทิ้งไว้โดยไม่รู้ว่า จะทำแปลงยังไงนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นต้นสักนะครับ ที่ผมปลูกทิ้งไว้ อันนี้ผมตัดทิ้งไปรอบนึงแล้วนะ มันงอกมาใหม่ช่วงเวลาแค่ 5-6 เดือนนะครับเพื่อนๆแต่ระบบรากของเขานะครับ เป็นต้นไม้ 3-4 ปี มันทำให้ระบบรากเขา ค่อนข้างจะไปไกลกว้างนะครับ ทำให้ต้นไม้โตเร็วมากเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับแค่ 5-6 เดือนนะครับ จากที่เราตัดไปไม่ตายนะครับ อันนี้งอกทุก4ต้นเลยนะครับ ก็คงต้องตัดทิ้งนะครับ เพราะว่า ถ้าจะปลูกไม้ป่าผสมกับ ไม้ผลนะไม้ผลอาจจะไม่ให้ผลผลิตนะครับ ก็เลยต้องจำใจนะครับ เคลียร์ไม้ป่าออกก็เป็นแนวคิดสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่จะทำแปลงนะครับ ควรกำหนดแปลงให้เรียบร้อยนะครับ ว่าจะ ทำออกมาในลักษณะไหนนะครับ ตรงไหนจะปลูกอะไรนะครับ จะได้ไม่ต้อง มา ปวดใจ <laughs> เสียดายนะครับปลูกทิ้งมาแล้วต้องมาตัดทิ้งนะครับ นะครับ ก็ค่อยๆขยายไปนะครับ เริ่มที่ช่วง หน้าแล้งนะครับเพื่อนๆตรงนี้มันโล่งหมดแล้วนะครับพอฝนมาแค่นั้นแหละครับหญ้ามาเลยนะครับ ก็ต้องรื้อป่าอีกรอบนะตรงนี้ผมช่วงหน้าแล้งก็รื้อไปนะครับ สาดซ่านไปรอบนึงแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีต้นไม้มาปลูกก็เลยต้องรอนะครับ ไม่มีระบบน้ำก็ไม่อยากปลูกนะครับ เพราะว่า ต้นไม้เราก็คงจะตายนะครับ ปลูกไม่มีระบบน้ำนะ ช่วงนี้ฝนหน้าฝนนะครับ ก็ต้องทยอยปลูกว่าเรา จะได้รดน้ำน้อยลงนะครับ ช่วยให้ต้นไม้พอจะหมดหน้าฝนต้นไม้ก็เริ่มโตเริ่มแข็งแรงขึ้นมา ในระดับหนึ่งนะครับ มาดูส่วนที่ ทยอยปลูกไปบ้างแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ปลูก เน้นปลูกหลากหลายนะครับ ผมก็เริ่มลงมังคุดนะครับ ไว้5ต้นนะครับ ก็ซื้อต้นเล็กมาครับต้นละ100 บาทนะครับ ก็มีมังคุดนะครับ แล้วก็มี ละมุดนะครับ สาลียักษ์นะครับลูกโตนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ปลูกไว้2 ปีกว่าแล้วนะครับ ก็เดินท่อน้ำมานะครับ พอวันไหนฝนไม่ตกก็ต้อง หิ้วรถช่วยนะครับ ไม่งั้น ไม้ผลจะไม่รอดนะครับ <laughs> ทำแสลนพรางแดด นี่ทำช้าไปครับใบไหม้เลยนะครับ ก็เริ่มมี การเติบโตขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ พุทราก็ปลูกไว้เข้าปีที่2แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแหล่งอาหารให้เราในอนาคตนะครับ มะม่วงก็2 ปีนะครับ อันนี้ขนุนนะครับ แดงสุริยานะครับ ก็2 ปีพอดีนะครับ กับบรรยากาศบ้านสวนน้องมาร์ชพี่ไม้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ